แล้วรุ่นเก่าศูนย์ก็ยืม
ครับปู่สาธุสาธุ
เอาเขาฆ่าฟันเหมือนทุกคนว่าตายก็คนเลย
ครับปู่
เฮ็ดออกตัวหนึ่งฟันธงเหยียบไว้ว่าฉันเขาบ่เหยียบหรอกเพราะปวดขา เดี๋ยวจะมันคือออกกันเขา ผู้ออกไม่กองเสียดายเนาะ
ครับปู่
ผู้ได้เงินมันไม่พูดถึงกว่า จะเป็นจะได้ผู้เป็นหนี้มันไม่ผู้หมดเงินผู้ถือว่าได้ บ่เคยจะหมดหนี้บ่เคย
ครับปู่
คือเรียกมันถือได้
ตัวใดครับปู่
96
96
บอกมันผู้เดียว96
ซื้อตั้งแต่งวดพุ่นล่ะปู่
เหมือนทุกวันเขาบ่ใจเขาใจหมด ได้ยินบ่ล่ะบอก
ได้ยินครับปู่
สิคือบ่ล่ะ
ชื่อครับ
เขาคือบอกเพื่อนบอก97แต่อยากบอกเนาะ ยืมเพื่อน97ยืม
ครับปู่ แล้วแต่ปู่ที่พระรามโชคให้ครับ
ได้อยู่กับยืมพ่อบอกควรเสียอยู่ ผู้ใดบ่มีค่าน้ำมันยกมือขึ้น
ลามาไกลกันบ่ได้ปู่
บ้านบ่มีแก่คนเหมือน ออกกันซะตัวไปใช้จานนั่นเห็นบอกว่าเนาะ บอกกัน จักว่าออกเท่าไหร่บ่ คนละ97ไป เขาบอกว่าบ่มีน้ำมันหรือ
ออกคนละ97บ่ปู่
ออกคนละ97 บาทพ่อนพร้อมนะ
3 บาท
หาเงินทอนมาเลย
30
เอาเงินมา
ผู้ใดบ่เสียค่าค่ายผู้นั้นบ่ถือเลย ถุงงามมือเด้อมือสแกนหน้าพร้อมเด้อ
ปูให้ก่อน
บ่ได้แต่เฮ็ดบ่ บ่ค่อยกระแทกรถเก่ารถเก่าทุกเฮ็ดน่ะ แต่คือตัวค่าน้ำมันน้ำมันคนดัง
ไม่ยืมเลย
ใครไม่มีค่าน้ำมันคนละ97
ใครไม่ออก
เด้อ
ได้เด้
ออกกันเยอะไปเลย
มงคล
มันใครเองจะไปหือเด้อ
เหรียญเหรียญ
แม่น่ะมันไปมันก็ได้อยู่
เจ้าผม ที่ตาย
มันก็ไปแจ้งไว้เนาะไปไงเนาะ
อะไร
มันต้องเอา
โอ้
พี่เปิ้ลอีกวันปู
อืม
เอาผู้ที่เกี่ยวมาช่วยมันต้องชื่นใจเนาะ ลงมาบอกกันก็บ่รู้
นะ
มาส่งหอดบ้านหอดบ้าน ให้ลูกหลานได้โชคเด้อหวนเด้อ ปู่ตาฉายา997ผ้าเฮ็ดผ้าค่ะบอกกับผู้นี้ฉายา970หรือว่า790 เนาะ โอ้มันคือได้หลายแต่เนาะเจอเมื่อไรบ่ต้องไปบ่ได้เอาขันไงบ่เนาะมาซอยบ่ แม่บ่มีแนวเสียแนวเสียมี นั่นแหละ ค่าน้ำมันรถผู้ละ97บ่รู้เด้อ
สาธุปู
คันบ่มีน้ำมันรถก็บ่ฮอดบ้านได้นี่
ครับ
ก็ต้องออกกันแม่นบ่
ครับ
ผู้ใดบ่มีก็ต้องออกให้กันเด้อ อีนางเกียง
จ้า
ออกให้หมู่เลยเด้อ
จ้า
มาดามหัวคือไหนมาดามหัว
จ้าอยู่นี่จ้าปู
ออกไปเลย
ออกแล้วจ้าปู
ออกเพื่อเขาทั้งแล้วผู้เขาบ่มือกับมือ
จ้า นี่ของไอ้จอยออกแล้วเด้อจอย
มาดามแดงเป็นจังได
จ้าอยู่นี่ล่ะปู
ออกบ่
ออกแล้วจ้า
ออกได้จะออกนั่นละ
เด้อจานเฮา จ้าปู
หามออกไปหาม
ไป
ออกแล้วครับ
แล้ว ของต้อม ของไอ้ต้อม
นี่นั่งนกตาตามันไปใส่มันออกบ่เลย
ออกแล้ว
ออกช่วยกันอยากได้ อีนั่งเว้ย แต่ใช่เลยอีนั่งเว้ย
อยู่บนนั้นเลย
เมื่ออะไรเมื่ออะไรก็จะตายแล้วนะก็ได้ อ้วนตู้อ้วนตุ้ย
ประวานถึงปู
มันไม่หมูตอนเว้ย งามคือไม่คู่กับว่าดอก ทั้งปากบานทั้งดากเนี่ย จะมองผีเขา
เออ นี่อย่างเดียวนะปูแต่งหน้างาม
เมื่อแต่งให้ไม่คู่งามแต่งให้อยู่ของปากบาน เนี่ยปากเว้ย
พี่
อ้วนว่าพ่อกับหายมันเดี๋ยวมันบ่มือโก
ไม่ไป
จ้าปู
อ้วนนี่พ่อเคยออกมันก็ดีกัน
เพื่อน
ได้คือออกได้ทุกคน
พ่อเอาเลยบ่
ได้แค่นี้เลยยิ้มว่าให้หลายตัวดอก
ครับปู
ลูกหลานมันบ่มีเงิน
แม่นอยู่ปู
ใครจะซื้ออ่ะเขียนไว้คือบอก97 970
สาธุ
แค่นี้แหละคือแค่บอก
สาธุสาธุปู
ได้แค่นี้เจ้าละ ไม่คู่ว่าขั้นบ่ออกวันนี้เด้อดับเด้อปูตาผู้ใดว่าดับก็ตายเลย ตายเพราะเป็นเรื่องนี้
ครับ
ผู้ใดก็ไปดับว่าเพราะมัน
แม่ครู่ที่เบิกบุญมาจากล้านปูงวดนี่
ไฟดับ ไม่คู่ได้97 ล้าน
97 ล้านสาธุสาธุครับ
ส่วนยิ้มก็ได้79 ล้าน
79 ล้านสาธุสาธุปู
บางทีเองพอได้70 ล้าน นี่ก็พอได้17 ล้าน หัวกับเมื่อใดบ่ต่อกันเนี่ย อีนั่งเอียงหามเงินมาดากแอะดากแอน
สาธุปู
หามมาหูจักบ่
บ่บ่ปู
997กู
สาธุ
900
หามเมื่อไหร่เลย997คุณได้
997
อีนั่งมาดามหัวกับพ่อย่อมแค่คือกัน997คือกันแล้ววะว่าท่านเนาะ มาดามเกียงมาดามหัวมาดามแดง อีนั่งแดงก็ว่าโอ๊ยมันขอบ่ได้ร้ายขอกระเจียวจะเก้าเกียรตินี่ร้ายสุดท้ายมันผัดว่า อีนั่งรู้เรื่องว่าข่อยน้ำเด้อข่อยอายคนรู้เด้อว่ากัน ข่อยน้ำได้เก้าเกียรติก็เอาว่ากันว่า
ทำไม
อย่าไปหาเรื่องให้มันอายคนเด้อ
เสียชื่อเสียงปู
ขายเหียนนี่สิว่าคือได้ร้ายกูจะขี้เกียจเนาะ อันว่ากูได้ร้ายมันบ่ได้จักบาท น้องกูไว้ว่า น้องใช่กูเยอะอยู่ เงินบ่ให้จักเสียกูเตี้ยหม้อต่อ ถ้าจะกระเป๋าไม่คู่อยู่เขาสิให้เติมรู้ดอกเหียนเลย
เจ้าค่ะปู ปูค่ะ
เอาแค่คือเหียนพ่อเสียคิดจะ97 บาทเอา
เอาเจ้าค่ะปู
น่าเห็นบ่นี่เราคนเช็คเป็นอยู่
ครับปู
นั่งก็คือว่าจากสักคิดทางอื่น
ว่าจ่าปูว่าจ่าปูศักดิ์สิทธิ์ปู
ขนาดแรกว่าท่านออกเลย ยังขวบยังโพ่บอกโพ่อะไรก็บอกแตกแต่ถืองาม
<laughs>
เดี๋ยวมึงก็บ้านนี่บัด ใช่ก็เลิกเรื่องมึง
ครับปู
ปูรี่ว่าบ่แบ่งบ่จ้ะปู
โอ้ยคนละเงี้ยเนาะ อันนี้ก็จะว่าเป็นแขกเนาะหมอข้ามด้วย แม่บ้านกับของอีกตัว
<laughs> โอ้ตกเอาไปเลย <laughs> ไอ้เอาพ่อม
ไม่เรื่องไหน
บ้านไม่ปูรี่ต้องเลี้ยงลูกแบบ
โอ้มันถือเฮียมันถือเฮียหดคือไผ่เด็ก ใช่แต่คือปั้น จะไปคือขาดได้เลยคือ ชักเทียบ่ได้ถือ
<laughs>
ขันปู
ผู้ใดสิตัด ขายแต่ตัดมาแล้วถึงเนี่ยเราได้บันเรื่อง
ครับปู
ไปเตรียมตัวอยู่นั่นน้อยเอาจานเป้าเอาเงี้ยไว้ ได้ของดีแล้วบันเมื่อเขาเด้อปูนี่ เขาให้ค่าน้ำมันแล้ว97
สาธุสาธุปู
ร้านออกกันแล้วว่ะ เนาะ
ครับ
อ้าวให้ลูกหลานทุกคนมีโชคมีลาภมีโชคมีมั่นหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญลูก
สาธุสาธุ
แล้วรุ่นเก่าศูนย์ก็เยี่ยม
ครับปูสาธุสาธุ
โอ้ยบ่ทันอยากไปเนาะ
ครับ
ไปก่อนบายบายพูดดิบายบาย แค่นี้แหละจบครับ
สาธุสาธุครับปู
เจริญเจริญลูก
โอเค
ยืม90อีกแล้ว
ครับปูครับครับ
ก็คือว่าเก้าเกตบ่ให้เอามันก็มีกูได้หันละ
ครับปู
น้องยืมเนาะผู้ใดสิกินข้าวคำเดียวอิ่มเลย
ครับ
เป็นมาอีนั่งเตียง
แม่นอยู่ปู
ได้สิไปหลายเทื่อแล้วบ่ไปเทื่อ
บ่เปียกแม่ก็ได้ดอกปู
ฉายาปูรี970ใช่ไหม
ครับปู
แต่อย่าลืม90ด้วยลืม
ครับปู
แค่นี้ละ
สาธุสาธุ
เข้าเอาอีกเข้าเอาอีกเข้าเอา
ไปเรียนที่ปูวะเนี่ย เด็กคำนวณของแม่ครู่มาหากับมาศูนย์ครับผม ครับสำหรับปูรี่นะครับเดิมพันกับปูตานะครับกับ970ครับปูชีพขาว98สันว่าปูตาปูรี่กับ970 97ครับค่าหมอรำนะครับให้ออกกันคนละ790 บาท คณะปูตาเนาะครับปูตาครับเน้นเม็ดเดียวก็คือ97ครับผมแล้วก็ปูตาให้ใส่เอกกับ96แต่ว่าปูสีเศร้าปูสีลงเนาะปูกะกระซิบบอกแอดยิมก็คือ90 90 70 97ครับเป็นตัวเก้าตัวเดิมคือเก้าครับ FC กะครับพิจารณาเอาครับทางช่องเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับก็ขอ FC ทุกๆท่านเนาะครับแม่นบ่ได้มาในงานมื้อนี้ครับเฮาก็ตั้งจิตภาวนาซอยแม่ครู่เฮานะครับให้ตัวเลขของแม่ครู่หอมหวนปู่ตาปู่ชีปะขาวนะครับขอให้มาให้ได้เฮ็ดร่วมสร้างให้แม่ครู่เพิ่นได้เป็นสะพานบุญใหญ่นำพาลูกศิษย์ครับไปเฮ็ดไปสร้างทุกวัดทุกว่านะครับที่ปู่เพิ่นครับไอ ให้ไปนะครับตามที่แล้วแต่ปู่นะครับบ่แม่นว่าแม่ครู่เพิ่นตั้งไปเองเด้ครับแล้วแต่คำสั่งของปู่ชีปะขาวปู่ตาปู่นี่นะครับ ครับก็อย่าลืม970ครับผมสุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับผม97ก็ระวัง17พร้อมเฮาก็กันไว้เห็นบ่แตงโมครับ ปู่บอกว่าบ่มีเขียวเขียวก็32ตัดออกไปเนาะครับผมเฮาก็พิจารณาในการรับชมครับ แต่ว่าวันที่30เฮาก็ หยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก็ได้เพราะว่าเอาเฮียนไทยมาเนาะถวายปู่วันที่30ครับเฮาก็พิจารณาเอาครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ทางช่องกราบขอสวัสดีครับ